วีรศักดิ์ปาเวียง 18 ปีครับนี่นักชกดังของอำเภอ มหาชนะชัยนะครับจังหวัดยโสธรหัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนท่านเดียวกันเลยครับพี่นุ้ยสี่มุมเมืองเกินครับท่านพลตรีเมธีธรรมรังสี 80 ครั้งชนะ 60 แพ้ 15 แล้วก็เสมอ 5 ครั้งครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรเมืองสวงสิทธนายเคนะครับนายธนากรชนะพันธ์ครับ 24 ปีจากกาฬสินธุ์หัวหน้าคณะผู้จัดการคุณ
นะครับที่โคกโพปัตตานีครับใกล้ๆกับวัดช้างให้เลยนะครับพี่เปิ้ลนครก็บอกว่ารายการนี้พร้อมทุกอย่างแล้วครับใครไม่เข้าใจอะไรก็ทักไปถามพี่เปิ้ลได้เลยครับว่าสถานที่นี้อยู่ตรงไหนครับคู่เอกดีเซเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับเจอกับเพชรศิลาวออุรชาครับรองนี่เพชรวันชัยวอสังประภัยเจอยอดธงสจต้งประจีนมังกรเหล็กเปิ้ลนครครับปะทะกับบุญหลงคลองสวนภูรีสอร์ทนัดใหญ่แห่งปีเลยนะครับและที่สำคัญนี่ดูฟรีด้วยครับการันตีคุณภาพโดยทีมงานเพชรยินดีและก็พี่เปิ้ลนครรวมถึงท่านนายก
555 3555 ครับนอกจากนั้นคาทัศยังมีอีกหนึ่งธุรกิจครับก็คือโฮมทัสท่านใดที่อยากจะซื้อบ้านใหม่อยากรีไฟแนนซ์บ้านหรือว่ามีโฉนดแต่ว่าติดขายฝากอยู่ทำเรื่องที่ไหนไม่ได้ให้มาปรึกษาฟรีเลยนะครับที่คาทัสครับโทรที่081
ว่าเป็นรุ่นพี่ดังมาก่อนครับซ้ายเริ่มจะออกแล้วครับ
อ้าวซ้ายเพชรเมืองสวงฝ่ายแดงคิวทอง ชกในพิกัดน้ำหนัก123นะ อ้าวขยับไปอีก ขยับมาในรุ่นนี้ในอดีตยอดมวยทางนั้นวังจันทร์น้อยอย่างนี้สามารถก้องธรณีลำน้ำมูลโอ้ นี่แหละ เอ้า เพชรเมืองสวงขยับอีกซ้ายนะครับ คิวทองขวาแดง มาโยกไปโยกไป อ้าวหวดเลยหวดหวดเอ้าซ้ายสวยซ้ายขยับอีก ตัดล่างล้มไปแล้ว
โอ้โหนี่แหละครับวันนี้ ตราแปรงสีฟันคู่เครื่องดื่ม GSD ตาสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่มสม OT ดีเพราะมีซิงค์แอลคาเนทีนและสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทขอบคุณออนิวมิซูบิ
เอาขวาติดอีก คิวทองนะครับเพชรเมืองสวงขยับขยับซ้าย ซ้ายไป แม่ซ้ายเหมือนกับวันเล็กเพชรยินดีเหมือนกันนี่ซ้ายราชสีห์เอาขยับอีก ขุนผาน้อยก็ซ้ายนะครับนี่ทอง แม่เพชรเมืองสวงใน นี่แตกขึ้นมา500 บาทนะครับจะแต่เอาฟันเทกระจาดไม่ยังไม่ตามไม่ตามไม่ตามโอ้ยนี่ต้องเป็นสุภาพบุรุษ
เก๋ากระดูกมากประสบการณ์เพชรเมืองสวงน้ำเงินครับนี่ตอนนี้ ว่าสถานการณ์ยังก้ำกึ่งอยู่ก้ำกึ่งอยู่ครับลูกนี้โดนตัดล้มลงไปคิวทอง
เป็นเรื่องเหมือนกันนะครับเมื่อสักครู่ครับมาดูในครับทั้งคู่อาจจะไม่ได้มีเพลงเข่าเท่าไหร่เอาตีได้เหมือนกันนะครับเพชรเมืองสวงกลับมา
มวยยี่ห้อพรายส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันวันศุกร์ของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายพร้อมด้วยน้ำจิ้มดาบลันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยนะครับพร้อมด้วยเนี่ยครับ JJ ปอซาวน่านะครับร้านบีชบาร์ขอนแก่นมิติใหม่แห่งการท่องเที่ยวบริหารงานโดยคุณโอ้ยโอ้โห
โอ้ย โอ้ยโดนเข่าครับ แล้วก็กรรมการนับเลยครับ จบเลยครับโอ้โหยก 4 ต้นยกเท่านั้นครับ
โอ้โห
ดูนะครับลูกนี้ปึ๊บ แทงลูกนี้นะครับ อ้าวตีมาทีหนึ่งลูกนี้ลูกนี้เอาฟัน นะ มันก็โดนทองน้อยนะทองน้อยนะ
ครับ ครับ
ดูหมอบ